เคยอยากมียานพาหนะที่พาเราลุยไปได้ทุกที่แบบจริง ๆ จังๆไหมครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าอะไรคือสุดยอดเทคโนโลยีสำหรับสายออฟโรดระหว่างล้อแบบเดิมๆ กับสายพานที่มาท้าชิงครับ เนี่ยครับ ประโยคนี้ไม่ใช่แค่คำบ่นลอยๆนะครับ แต่มันคือเสียงจากคนขี่จริง ๆ ที่เจอมากับตัวเลย มันสะท้อนปัญหาใหญ่ที่ว่า เอ๊ะทำไมของดีๆ มันถึงได้รู้สึกแบบนี้ นี่แหละครับคือจุดที่ทำให้นักออกแบบต้องกลับมาทำการบ้านกันใหม่หมดเลย คือต่อให้บอร์ดไฟฟ้ามันจะเจ๋งแค่ไหนนะครับ ที่โฆษณาว่า all terrain ไปได้ทุกที่ แต่พอเจอของจริงเข้าไปอย่างทรายนิ่มๆ โคลนเละๆ หรือทางหินแบบโหดๆ ส่วนใหญ่ก็จบครับ ไปต่อไม่ไหว เราเรียกไอ้ข้อจำกัดนี้ว่ากำแพงแห่งทุกสภาพพื้นผิวครับ มันคือตัวที่ขวางเราจากอิสระในการลุยที่แท้จริง อ่ะ ลองดูตารางนี้กันครับ เห็นภาพชัดเลยนะ บนถนนเรียบๆเนี่ย โอ้โห วิ่งฉิวเลย แต่พอลงหญ้าลงดินปุ๊บ เริ่มสะเทือนละ เริ่มไม่สนุกละ แล้วพอเจอของแข็งอย่างทรายหรือโคลนเท่านั้นแหละครับ จบข่าวเลย ติดแหงกอยู่ตรงนั้น นี่แหละครับ คือภาพที่ชัดที่สุดของกำแพงที่ว่า คำถามคือ แล้วเราจะพังกำแพงที่ว่านี้ได้ยังไง ซึ่งมันก็พาเรามาสู่ 2 แนวทางหลักๆ จากฝั่งวิศวกรที่กำลังแข่งกันอยู่ตอนนี้เลยครับ มาดูที่แนวทางแรกก่อนเลยนะครับ วิธีนี้คือเราจะไม่ทิ้งล้อ แต่เราจะอัปเกรดมันให้เทพไปเลย โดยเฉพาะเรื่องของระบบกันสะเทือนครับ มันคือเทคโนโลยีที่เรียกว่าระบบกันสะเทือนอิสระครับ นึกภาพง่ายๆนะครับ เหมือนรถแข่งแรลลี่ที่วิ่งผ่านทางขรุขระ แต่ตัวรถยังนิ่งๆอะครับ หลักการเดียวกันเลย คือล้อแต่ละข้างมันขยับขึ้นลงได้อิสระ ไม่ได้ไปด้วยกันทั้งหมดทำให้ต่อให้พื้นจะเละแค่ไหน ล้อก็จะพยายามเกาะพื้นไว้ให้ได้มากที่สุด ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ ก็ต้องดูตัวนี้เลยครับ Propel Endeavor คือการเอาแนวคิดนี้มาใช้แบบเต็มๆเลยนะ การที่มีโช้คดีๆ เข้ามาช่วยเนี่ย มันเปลี่ยนทางที่เคยแบบ โอ้ยขี่ไม่ได้เลย ให้กลายเป็นทางที่พอจะลุยไปได้ แล้วที่เด็ดคืออะไร คือทั้งหมดนี่มันยังกระทัดรัดพอที่จะยัดใส่ท้ายรถเก๋งได้อยู่เลย โอเค เมื่อกี้คือการปั้นล้อให้เทพใช่ไหมครับ มาดูแนวทางที่ 2 กันบ้าง อันนี้คือคิดแบบกลับตาลปัตรไปเลย คือถ้าล้อมันมีปัญหา ก็โยนมันทิ้งไปซะเลย ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงการใช้สายพานแบบรถถังมาแทนล้อเลย ข้อดีของมันคืออะไร คือพื้นที่สัมผัสพื้นมันเยอะกว่าล้อแบบเทียบกันไม่ได้เลยครับ ผลก็คือแรงยึดเกาะมหาศาล พูดง่ายๆก็คือมันเหมือนกับว่าเราพกถนนส่วนตัวไปกับเราทุกที่นั่นแหละครับ พอมาเทียบกันจะๆแบบเนี้ย มันเหมือนเลือกระหว่างรถแข่ง F1 กับรถถังเลยครับ คือล้อเนี่ยมันเร็ว มันคล่องตัว มันเบา เหมาะกับทางเรียบๆ แต่พอเจอพื้นนุ่มๆ อย่างทรายหรือหิมะเมื่อไหร่ จมครับ จบเลย แต่สายพานมันอาจจะช้ากว่า หนักกว่า แต่พื้นแบบนั้นอะสบายมากครับ มันก็แค่ค่อยๆ ไถผ่านไปได้ชิวๆเลย แล้วถ้าอยากรู้ว่าไอ้เทคโนโลยีสายพานเนี่ยมันไปสุดได้แค่ไหน ต้องดูเจ้านี่เลยครับ Ripsaw EV2 นี่มันไม่ใช่แค่บอร์ดแล้วนะ นี่มันคือซูเปอร์แทงค์ส่วนตัวเลยครับกำลัง 600 แรงม้า คือมันเอาไอเดียจากบอร์ดเล็กๆ มาขยายร่างจนกลายเป็นรถถังสุดหรูไปเลย มาถึงตรงนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับว่า จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่คำถามที่ว่าอะไรดีกว่ากัน แต่มันคือการเลือกเครื่องมือให้ถูกกับงานมากกว่า เลือกสไตล์การผจญภัยที่ใช่สำหรับเรา ตารางนี้สรุปได้ดีมากครับ คือถ้าเป็นสายลุยที่ยังรักความเร็ว ความคล่องตัว อยากได้feeling การขับขี่ที่สบายๆ การอัปเกรดระบบกันสะเทือนคือคำตอบเลย แต่ถ้าเป้าหมายคือการไปให้สุด ไปในที่ที่คนอื่นไปไม่ได้ อยากจะทะลวงทุกอุปสรรคข้างหน้า ณ จุดนี้สายพานคือคำตอบเดียวจริง ๆ ครับ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันก็เลยนำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยครับว่า ในเมื่อเทคโนโลยีมันกำลังทำให้คำว่าทางตันหรือไปไม่ได้ มันค่อยๆ หายไป แล้วในอนาคตข้างหน้า เราจะยังต้องการถนนกันอยู่อีกไหมครับ